สวัสดีครับ กลับมาพบเทคนิค cool ๆกับช่อง cool wanchalerm อีกครั้งนะครับสำหรับวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาทำภาพนะครับที่เราพบเห็นกันตามสื่อโซเชียลมีเดียนะครับ ก็คือเป็นภาพที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ คือเป็นภาพทิวทัศน์นะครับ แล้วก็ สร้างเป็นตัวอักษรนะครับของจังหวัดต่างๆนะครับ หรือว่าเราจะนำไปสร้างเป็นข้อความอื่นก็ดีนะครับ ซึ่งวิธีการแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ง่ายมาก จะมีวิธีการยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ทำการสร้างนะครับภาพนะครับภาพวิวให้เป็น ข้อความนะครับ เรามาเริ่มต้นที่การสร้างข้อความกันก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการสร้างข้อความนี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้ เครื่องมือไหนก็ได้นะครับ ในการสร้างขึ้นมา ในตัวอย่างนะครับ ผมจะใช้ Canva นะครับ ซึ่งเป็น สิ่งที่ง่ายนะครับ และก็ฟรีนะครับ ผมเข้ามาที่เว็บไซต์ Canva นะครับ จากนั้นก็ทำการสร้างชิ้นงานขึ้นมาใหม่ โดยการคลิกที่ปุ่ม Custom Size นะครับ จากนั้นทำการเลือกขนาดที่ต้องการลงไปนะครับ ในตัวอย่างนะครับ ผมจะลองใช้เป็นภาพ ที่มีความยาว 800 แล้วก็ความสูงสัก 400 นะครับ เป็นภาพแนวนอนนั่นเองนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่ม Create New ได้เลย สำหรับท่านที่ไม่เคยใช้เว็บไซต์ Canva นะครับทำตามที่ผมพาทำได้เลยนะครับ หลังจากที่เราสร้างชิ้นงานขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันดับต่อมาให้เราทำการคลิกนะครับ คลิกที่ พื้นที่ว่างๆเนี่ยนะครับ จากนั้นทำการคลิกที่ สีตรงนี้นะครับ เป็นการเปลี่ยนสีพื้นหลัง แล้วให้เราเลือกมาที่สีดำครับ โอเค จากนั้นมาที่เมนูฝั่งซ้ายมือนะครับ ที่เขียนว่า Text นะครับ หรือว่าเป็นสัญลักษณ์ตัว T Tiger เนี่ยนะครับ คลิกเลย เครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือในการพิมพ์ข้อความนะครับ จากนั้นให้ทุกคนทำการพิมพ์ข้อความที่ต้องการลงไปนะครับ เลือกตัวไหนก็ได้ครับในนี้นะครับ ง่ายๆเลยผมเลือกที่ตัวแรกนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่ต้องการลงไป ยกตัวอย่างเช่น สกลนครนะครับ แล้วก็ทำการขยายข้อความนะครับ ตามความต้องการ หรือถ้าใครอยากที่จะเปลี่ยน ฟอนต์นะครับ เปลี่ยนรูปแบบตัวอักษร ก็สามารถทำได้โดยการมาคลิกที่ตัวนี้นะครับ เป็นการเปลี่ยนรูปแบบฟอนต์นะครับ แล้วก็เลือกฟอนต์นะครับ ตามที่เราต้องการ โอเค ตอนนี้เราได้ข้อความที่ต้องการแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการบันทึกภาพนะครับ เป็นไฟล์นามสกุล .png วิธีการทำดังนี้ครับ มาคลิกที่ปุ่มแชร์ เลือกมาที่คำสั่งดาวน์โหลดครับ ที่ไฟล์ type นะครับ ให้เราคลิกดูนะ มันจะมีหลายรูปแบบนะครับ ให้เราเลือกเป็น PNG นะครับ PNG แล้วก็กดที่ปุ่มดาวน์โหลดได้เลยครับ จากนั้นทำการบันทึกครับ เรียบร้อย ตอนนี้เราได้ไฟล์นะครับที่เป็นชื่อของจังหวัดหรือว่าข้อความได้แล้วนะครับ เป็นพื้นหลังสีดำตัวหนังสือสีขาวนั่นเองนะครับ โอเคทีนี้พระเอกของงานครับ ให้เรามาที่เว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Segmind นะครับ โอเค segmind.com นะครับ หน้าตาเว็บไซต์เป็นแบบนี้นะครับ เราจะเจอหมาแพนดี้นะครับนั่งยิ้มอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เข้ามาที่เว็บไซต์ Segmind นะครับ ให้เราทำการล็อกอินโดยการกดที่ปุ่มด้านบนนี้นะครับล็อกอินตึมเข้าไป โอเค ผมทำการล็อกอินด้วย Account Gmail นะครับ ก็จะมีชื่อของผมปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านใดที่ล็อกอินเสร็จแล้วก็จะปรากฏคำว่า Hi แล้วก็ตามด้วยชื่อของตัวเองนะครับ โอเค ที่เว็บไซต์นี้นะครับก็จะเป็นเครื่องมือนะครับ AI ที่จะช่วยในการสร้างรูปภาพในหลาย ๆ รูปแบบนะครับหนึ่งในตัวอย่างหนึ่งในโมเดลที่เราจะใช้วันนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ให้ทุกคนมาที่โมเดลครับ ปุ่มที่มีชื่อว่าโมเดลด้านบนตึ้งเข้าไป เห็นไหมครับ มันมีหลายตัวนะครับที่เว็บไซต์นี้สามารถทำได้ แต่ตัวที่เราจะลองทำในวันนี้คือตัวนี้ครับ word to image นะครับ word to img คือการเปลี่ยนคำให้เป็นภาพนั่นเอง คลิกเข้าไปเลยครับ โอเค ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ วิธีการครับ อันดับแรกทำการนำรูปภาพที่เราทำเสร็จเมื่อกี้เข้ามา คลิกเลย หาภาพที่เราทำเสร็จเมื่อกี้เข้ามาครับปึ้มเข้ามา โอเคนะครับ จากนั้นครับ อันดับต่อมาก็คือเราจะต้องทำการใส่ข้อความนะครับ ใส่ prompt ใส่ keyword นะครับที่ต้องการให้เกิดเป็นภาพนั้นขึ้นมานะครับ ในขั้นตอนนี้ท่านใดที่มีความรู้เรื่องภาษาอังกฤษนะครับ จะได้เปรียบ แล้วก็คนไหนที่มีจินตนาการนะครับ ก็จะได้เปรียบสำหรับคนที่ภาษาอังกฤษไม่ชำนาญก็สามารถที่จะใช้ตัวช่วยนะครับ ก็คือ Google Translate นั่นเองนะครับอ่ะมาดูครับ ทุกคนเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา เข้าไปที่ Google Translate นะครับ Google Translate ตรงนี้เลย โอเคนะครับ เลือกนะครับเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ให้แปลงเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วเราก็ทำการ พิมพ์ข้อความภาษาไทยลงไปได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมอยากให้มันเป็นภาพมุมสูง คอมมานะครับ แล้วก็ตามด้วยคำถัดๆไปนะครับ มีหมอก มีหมอก หมอกหนา นะครับ คอมมาด้วยนะครับ ภูเขา เทือกเขาดีกว่านะครับ เทือกเขา สลับซับซ้อนนะครับ สลับ ซับซ้อน เทือกเขาสลับซับซ้อนด้วย มี ทะเลสาบนะครับ เพราะว่าสกลนครมีทะเลสาบหนองหานนะครับ ทะเลสาบ นะครับ แล้วก็ เอาเป็น มีดอกบัวได้ไหมนะครับดอกบัวนะครับ ลองดูว่า AI จะสร้างขึ้นมาแบบไหนนะครับ แล้วก็บอกว่าเป็นภาพ landscape นะครับ หรือว่าแนวนอนนั่นเองนะครับ ภาพแนวนอน โอเค ผมใช้คำที่ผมคิดขึ้นได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็นำ ข้อความภาษาอังกฤษนะครับที่อยู่ตรงนี้คัดลอกแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์ นะครับ แล้วก็วางลงไปครับ วางคำสั่งลงไปนะครับ ตัวแรกเนี่ยนะครับ ผมเปลี่ยนภาพมุมสูงนะครับ เป็นคำว่า top view นะครับ น่าจะ make sense กว่านะครับ top view นะครับ top view นะครับหมอกนะครับ ผมเอาหมอก หมอกนะครับ complex mountain นะครับ lake อ่ะประมาณนี้นะครับ เอาแบบที่ landscape นะครับประมาณนี้เอาแบบที่เราไม่ได้เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษ แล้วเราก็จินตนาการได้เท่านี้แหละนะครับ หลังจากที่เราทำการพิมพ์คำสั่งลงไปนะครับ ท่านใดที่ มีรายละเอียดเยอะนะครับ ก็จะทำให้ภาพนั้นออกมาตามจินตนาการได้มากที่สุดนะครับ หลังจากที่พิมพ์เสร็จก็กด generate ได้เลยนะครับ จากนั้นก็รอให้ ระบบทำการสร้างรูปภาพให้หูเสร็จเร็วมากเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ เราก็จะได้ รูปภาพนะครับที่ทางโปรแกรมนะครับทำการสร้างขึ้นมาให้ ถ้าเกิดว่ายังไม่ถูกใจนะครับ เดี๋ยวลอง generate ใหม่อีกครั้งก็ได้ลองดูครับ สร้างใหม่ เห็นไหมครับ ถ้ายังไม่ถูกใจอีกก็สามารถที่จะปรับนะครับ ปรับข้อความนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปอีกนิดนึงนะครับว่า เป็นเดี๋ยวผมใส่ ต่อเข้าไปอีก ระบุว่าเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภาคลืมใส่คอมมานะครับ ระบุเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตะวันออก เฉียงเหนือ ประเทศไทยนะครับ มันจะได้บรรยากาศของประเทศไทยเข้ามานะครับ โอเค ผมก็นำ ตัวนี้เข้ามาเสริมเข้าไปนะครับ เพราะว่าดูแล้วมันยังไม่ใช่ บ้านเรานะครับ ก็วางคำสั่งเพิ่มเติมลงไป แล้วก็ลองมาอีกครั้งนะครับ แบบนี้น่าจะ เข้าท่ากว่านะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรา ได้ภาพที่ต้องการแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะทำการดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดเก็บไว้ไปใช้งานนะครับ ตึ้มแบบนี้ได้เลยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ เรายังสามารถที่จะมาเล่นเพิ่มเติมได้นะครับ ในส่วนของ Advanced ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ ผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นเท่าไหร่นะครับ นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเราปรับอะไรเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดภาพอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ อ่ะโอเคนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างที่ ผมมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานนะครับ กับการปลดปล่อยจินตนาการนะครับ ในการสร้างภาพวิว เป็นชื่อของตัวเอง เป็นข้อความเป็นชื่อของจังหวัดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและก็รับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไป ขอบคุณและสวัสดีครับ